วิธีทำให้ปี 2025 เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณ ปี 2025 มาถึงแล้ว และนี่อาจเป็นโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ แต่คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะทำให้มันเป็นปีที่ดีที่สุด หลายคนเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความตั้งใจดี แต่สุดท้าย กลับหลงอยู่ในวังวนเดิมๆ ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ได้พัฒนาตัวเอง และเวลาก็ผ่านไปโดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ในปี 2025 นี้ คุณจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไป ถ้าคุณพร้อมที่จะลงมือทำ เปลี่ยนแนวคิด และท้าทายตัวเองทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจของคุณเอง วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 หลักการสำคัญที่จะช่วยให้ปี 2025 กลายเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณ ปี 2025 มาถึงแล้ว และนี่อาจเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล แต่การจะทำให้มันเป็นปีที่ดีที่สุดไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของแนวคิดการกระทำและการตัดสินใจของคุณเอง 1. ละทิ้งความกลัวแล้วลงมือทำ หลายคนติดอยู่ในวังวนของ ถ้าฉันเริ่มทำสิ่งนี้ คนอื่นจะคิดยังไง ความจริงก็คือ ไม่มีใครในโลกที่เห็นด้วยกับคุณ 100%และคุณไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนยอมรับคุณ เพียงแค่เป็นตัวของตัวเอง และกล้าที่จะทำสิ่งที่คุณอยากทำ ไม่มีใครที่เป็นเพื่อนกับทุกคนได้ และไม่มีใครที่ได้รับการยอมรับจากทุกคน หากคุณมีเป้าหมาย เช่นอยากเปิดช่อง YouTube เริ่มต้นธุรกิจ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ลงมือทำทันที อย่าปล่อยให้ความกลัวรั้งคุณไว้ 2. อดทน และรู้จักรอคอย คนส่วนใหญ่อยากเห็นผลลัพธ์เร็วๆ และมักใช้เงินไปกับสิ่งที่ให้ความสุขชั่วคราว เช่นเกมใหม่ราคา 2,000 บาท ทั้งที่อาจรอให้มันลดราคาได้ ความอดทนไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่มันเป็นวิถีชีวิต ถ้าคุณรู้จักรอ คุณจะสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างชาญฉลาด และเข้าถึงโอกาสที่ดีกว่า โดยไม่ต้องเสียอะไรไปเปล่าๆ 3. ซ้อมซ้อมและซ้อม ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือการทำซ้ำอย่างมีเป้าหมาย ความสำเร็จมาจากการทำซ้ำ แต่มันต้องเป็นการทำซ้ำที่พัฒนาไม่ใช่ทำซ้ำแบบเดิมๆ หากคุณอยากเป็นศิลปิน คุณต้องวาดรูปทุกวัน หากคุณอยากเป็นนักลงทุน คุณต้องเรียนรู้ และติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง หากคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์ คุณต้องอัปโหลดวิดีโอ เป็นประจำ และพัฒนาเนื้อหาไปเรื่อยๆ 4. ความมั่งคั่งเริ่มจากแนวคิดไม่ใช่เงิน หลายคนคิดว่า ถ้าฉันมีเงินเยอะกว่านี้ ฉันจะมีความสุขกว่านี้ แต่ความจริงก็คือ แนวคิดของคุณต่างหากที่กำหนดความมั่งคั่ง ถ้าคุณยังมีนิสัยเดิมๆ ต่อให้ได้เงินล้าน คุณก็จะใช้มันหมดไปอยู่ดี เริ่มต้นจากการบริหารเงินให้ดี ใช้เงินอย่างฉลาด และลงทุนในสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต ไม่ใช่แค่ซื้อของฟุ่มเฟือยเพื่อตามกระแส 5. ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปแบบเดิมๆ ท้าทายตัวเองออกเดินทาง และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ อยากไปเที่ยวประเทศใหม่ วางแผนและเริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้ อยากเรียนรู้เรื่องใหม่ ลงทะเบียนเรียนออนไลน์ หรืออ่านหนังสือ อยากพบปะผู้คนใหม่ๆ ออกไปเข้าร่วมกิจกรรม หรือสร้างเครือข่ายทางสังคม ชีวิตที่ดีที่สุดไม่ใช่ชีวิตที่ง่ายที่สุดแต่มันคือ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและการเติบโต ปี 2025 จะเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณ หากคุณเลือกที่จะทำให้มันเป็นเช่นนั้น ละทิ้งความกลัวและลงมือทำ อดทนและวางแผนการใช้ทรัพยากร ซ้อมและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนแนวคิดเรื่องความมั่งคั่ง ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ ปี 2025 จะไม่ใช่แค่อีกปีหนึ่ง แต่มันจะเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล 2025 Make this year great again กดติดตาม stackzat แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.